ทุกคนสามารถสร้างเงินเก็บหลักล้านไว้ใช้จ่ายพร้อมอายุยืนหลักร้อย อัตราภาษีใหม่ที่อาจส่งผลทำให้ราคาบุหรี่แพงขึ้นทะลุควันดังกล่าวนี้ เปลี่ยนเป็นบ้านหลังใหม่ที่เป็นวิมานในฝัน ความต้องการของมนุษย์ทั่วๆไป เราก็คงดูได้จากคำอวยพรที่มักส่งถึงกันนะครับ บ้างก็บอกว่าให้ร่ำรวยเงินทอง บ้างก็บอกว่าให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ้างก็บอกว่าให้อายุมั่นขวัญยืน แต่จริงๆแล้วการที่เราจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุยืนยาว และมีสุขภาพการเงินที่มั่นคง ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่เราไม่มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ผมมีทางเลือกหนึ่งที่จะเป็นหนึ่งตัวอย่างให้เห็นว่า ทุกคนสามารถสร้างเงินเก็บหลักล้านไว้ใช้จ่ายพร้อมอายุยืนหลักร้อยไปพร้อมๆกันได้จริง โดยที่เราไม่จำเป็นต้องหวังพึ่งพาคำอวยพรจากใครเลย เพียงแค่ลองทำบัญชีครัวเรือน สำรวจค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ ลองอุดรูรั่วเล็กๆเหล่านี้ที่เราเคยมองข้าม และอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายและสุขภาพการเงิน พร้อมทั้งนำค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเหล่านี้มาวางแผนลงทุน คำอวยพรต่างๆ ก็จะกลายเป็นความจริงได้อย่างง่ายดายแล้วล่ะครับ ตัวอย่างของค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และอาจส่งผลเสียต่อทั้งสุขภาพร่างกายและสุขภาพการเงินก็คือ ค่าใช้จ่ายของบุหรี่หรือยาสูบนั่นเอง ทั้งนี้ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา กระทรวงการคลังได้ประกาศขึ้นอัตราภาษีสรรพสามิตบุหรี่ทั้งสองฐานคือ หนึ่ง อัตราภาษีตามปริมาณจากเดิม มวนละ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ ขึ้นเป็นมวนละ หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์ เท่ากับขึ้นซองละ หนึ่ง บาท สอง อัตราภาษีตามราคาขายปลีก จากเดิมไม่เกินซองละ หกสิบ บาท อัตราภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไม่เกินซองละ เจ็ดสิบสอง บาท อัตราภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ จากเดิมเกินซองละ หกสิบ บาท อัตราภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเกินซองละ เจ็ดสิบสอง บาท อัตราภาษี สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ การปรับเพิ่มอัตราภาษีบุหรี่ดังกล่าวนี้ คาดว่าจะส่งผลทำให้ราคาขายปลีกบุหรี่ จากซองละ ห้าสิบห้า บาท ขึ้นเป็น หกสิบ บาท ซองละ หกสิบ บาท ขึ้นเป็น เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง บาท ในขณะที่บุหรี่ที่ได้รับความนิยมในตลาด จากซองละ เก้าสิบห้า บาท อาจขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้า บาท ส่งผลทำให้ราคาบุหรี่อาจปรับเพิ่มสูงขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราภาษีใหม่ที่อาจส่งผลทำให้ราคาบุหรี่แพงขึ้นทะลุควันดังกล่าวนี้ อาจเป็นโอกาสดีนะครับ ที่จะทำให้ผู้ที่สูบบุหรี่ได้หันกลับมาทบทวนค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับภาษีบาปเหล่านี้กันอย่างจริงจังสักทีหนึ่งนะครับ ทั้งนี้รายงานผลการสำรวจพฤติกรรมการสูบบุหรี่และการดื่มสุราของประชากรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่า ผู้สูบบุหรี่ทั่วประเทศไทยมีค่าใช้จ่ายในการซื้อผลิตภัณฑ์ยาสูบเฉลี่ยต่อเดือนเท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบหก บาท แต่ถ้าหากพิจารณาเฉพาะผู้สูบบุหรี่ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครจะมีค่าใช้จ่ายเพื่อซื้อผลิตภัณฑ์ยาสูบเฉลี่ยต่อเดือนสูงถึง หนึ่งพันห้าสิบเก้า บาท เมื่อพิจารณาถึงการเคยพยายามที่จะเลิกสูบบุหรี่ของผู้ที่สูบบุหรี่เป็นประจำพบว่า ร้อยละ สี่สิบสามจุดศูนย์ ตอบว่าไม่เคยไม่อยากเลิก ร้อยละ สามสิบหกจุดเจ็ด เคยคิดแต่ไม่เคยพยายามเลิกมีเพียงร้อยละ ยี่สิบจุดสาม หรือ หนึ่งในห้าเท่านั้นที่เคยพยายามเลิกสูบ และในกลุ่มผู้ที่เคยพยายามเลิกสูบร้อยละ หกสิบสี่ เคยพยายามเลิกสูบ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ร้อยละ สิบเก้าจุดสี่ เคยพยายามเลิกสูบ สามถึงสี่ ครั้ง ร้อยละ สิบหกจุดหก เคยพยายามที่จะเลิกสูบ ห้า ครั้งหรือมากกว่า ทั้งนี้วิธีหลักที่นักสูบบุหรี่ใช้ทำเพื่อให้เลิกสูบหรือเคยเลิกสูบได้ในครั้งสุดท้ายพบว่า ร้อยละ หกสิบแปดจุดหก หักดิบหรือเลิกด้วยตนเอง ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสาม ลดปริมาณสูบลงเรื่อยๆ ร้อยละ สองจุดหนึ่ง ใช้สารทดแทนนิโคติน เช่น กอเอียะแปะ หมากฝรั่งเป็นต้น ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ไปรับบริการจากคลินิกเลิกบุหรี่ในสถานพยาบาล ร้อยละ ศูนย์จุดสอง ใช้บริการรับคำแนะนำจากสายด่วนเลิกสูบบุหรี่ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ อายุเฉลี่ยที่เริ่มสูบครั้งแรกในภาพรวมของทั้งประเทศคือ สิบแปดจุดหนึ่ง ปี เมื่อพิจารณาตามกลุ่มอายุที่มีอัตราการสูบบุหรี่สูงสุดไล่ลงมาพบว่า กลุ่มอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปี มีอัตราการสูบบุหรี่สูงสุดร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า กลุ่มอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ปี มีอัตราการสูบบุหรี่ร้อยละ ยี่สิบจุดเจ็ด กลุ่มอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี มีอัตราการสูบบุหรี่ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กลุ่มผู้สูงวัย หกสิบ ปีขึ้นไป มีอัตราการสูบบุหรี่ร้อยละ สิบสี่จุดสี่ กลุ่มเยาวชน อายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี มีอัตราการสูบบุหรี่ต่ำสุดร้อยละ เก้าจุดเจ็ด จากข้อมูลดังกล่าวข้างต้น ภายใต้อัตราภาษีบุหรี่ใหม่ ซึ่งอาจส่งผลทำให้ราคาบุหรี่ปรับเพิ่มสูงขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายเพื่อซื้อผลิตภัณฑ์ยาสูบเฉลี่ยต่อเดือนของผู้สูบบุหรี่ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครจากเดิม หนึ่งพันห้าสิบเก้า บาท อาจปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท หรือปีละ หนึ่งหมื่น ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทเลยทีเดียว ถึงเวลาแล้วหรือยังครับ ที่การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นของราคาบุหรี่ในช่วงนี้ จะเป็นโอกาสดีที่ทำให้ผู้ที่สูบบุหรี่เป็นประจำหันมาหักดิบเลิกสูบบุหรี่ เพราะค่าใช้จ่ายเพื่อซื้อผลิตภัณฑ์ยาสูบเฉลี่ยในแต่ละปีดังกล่าวนี้ อาจเปลี่ยนเป็นโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ แท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กสำหรับเรียนหรือทำงาน work from home เครื่องใหม่ หรืออาจเปลี่ยนเป็นค่างวดผ่อนชำระรถยนต์คันใหม่เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตหลังเปิดเมือง จะยิ่งดีขึ้นกว่านี้ หากเรานำค่าใช้จ่ายที่มาพร้อมกับภาษีบาปที่กำลังเพิ่มขึ้นดังกล่าว ไปทำให้ชีวิตของเราแต่ละบุคคลในครอบครัวให้ดีขึ้น ผ่านการศึกษาต่อของตนเอง หรือเก็บเป็นเงินทุนการศึกษาต่อของบุตรหลาน หรือเปลี่ยนเป็นบ้านหลังใหม่ที่เป็นวิมานในฝัน เพราะจำนวนดังกล่าวนี้ หากนำไปลงทุนในตราสารทุนหรือหุ้นสามัญที่สร้างอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถเนรมิตเงินล้านให้เราได้ในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสอง ปี ผู้ที่สูบบุหรี่เป็นประจำ อาจเสียดายที่ไม่ได้ดูวิดีโอนี้ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีที่เริ่มต้นสูบบุหรี่ เพราะค่าใช้จ่ายจำนวนดังกล่าวในแต่ละปีนี้ หากเรานำไปลงทุนต่อยอดความมั่งคั่งผ่านหุ้นสามัญที่สร้างผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถเนรมิตชีวิตหลังเกษียณ หกสิบ ปี ที่ใครหลายคนต้องอิจฉา เพราะจะกลายเป็นเงินก้อนเอาไว้ใช้ได้มากกว่า แปด ล้านบาทเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้น การหักดิบเลิกสูบบุหรี่ตั้งแต่วันนี้ ยังเป็นการลดโอกาสของการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆที่เกี่ยวเนื่องมาจากการสูบบุหรี่ และลดความสูญเสียทางการเงิน ที่จะต้องนำเงินไปรักษาพยาบาลอีกด้วย การเลิกสูบบุหรี่นอกจากจะมีเงินลงทุนไว้ใช้หลังเกษียณแล้ว ยังลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลที่อาจเกิดขึ้น จากโรคที่เกี่ยวเนื่องกับการสูบบุหรี่อีกด้วยนะครับและนี่ก็เป็นหนึ่งแนวทางที่เราสามารถวางแผนการเงินให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ได้จากการวางแผนการใช้จ่ายควบคู่ไปกับการวางแผนการลงทุน อย่างไรก็ตาม สำหรับใครที่ไม่ได้สูบบุหรี่ ก็ลองจัดทำบัญชีครัวเรือน เก็บรวบรวมข้อมูลทางการเงินต่างๆ ทั้งสินทรัพย์ หนี้สิน รายได้และรายจ่าย แล้วลองตรวจสอบดูว่าเรายังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ไม่จำเป็น และอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ เช่นสุรา น้ำหวาน การพนัน การเที่ยวกลางคืน หรือแม้กระทั่งอาหารทอด อาหารมัน หรืออาหารหวาน รวมทั้งกาแฟราคาแพง ที่อาจมีทั้งไขมันและน้ำตาลอีกด้วยหรือไม่ ลองตรวจสอบดูว่าแต่ละเดือน เราสูญเสียค่าใช้จ่ายกับรายการดังกล่าวเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วลองปรับลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นดังกล่าวนี้ลดลง แล้วนำไปวางแผนการลงทุนก็จะส่งผลทำให้เราสามารถมีมาตรฐานการดำรงชีวิตที่ดีขึ้น มีชีวิตที่มั่งคั่งและมั่นคงได้อย่างง่ายดายครับ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆคนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ